ไม่กอเบ้าเหรอทำไมเขาแบนเอเลนดอร์
โกลบอลดิ
เขาแบนเอเลนดอร์
ไม่รู้เหมือนกันว่าแบรนด์
เอาซิปออกก็ได้
สิบสิบสิบ
อ้าวเซเลกเตอร์ว่ะ ทีมเรานะ
ใช่ใช่
ก็ดีแลกให้เขาเล่นไปเลย อ่ะยังไงเขาก็ไม่เลือกนี่หว่าถ้าลิกเตอร์กับดีแลก ลืมเราเล่นไปแล้ว
อืมเอ้ยเขาแบนให้ว่ะ
เนี่ย มันแบนให้แล้ว
ไม่ไงเราก็ต้องแบนทีมี่อยู่ดี
ปล่อยเลยพี่จิ๊บ
อ้าวอ้าวไม่แบนทีมี่เหรอพี่
ปล่อยปล่อยปล่อย
เหลือเหลือที่มีทอนไม่เป็นไรสู้ได้
ฮะ
อ้าวเราใครเราอีกรอบวะ
จัดไป
ต้องขยะไม่ไม่ได้ ยืนไม่ได้แค่ เอามาหลอดกับ โอเลน
มาลอดฟอร์เรนใช่ปะ
มันเอาเลยหัวมันออกไป
มาหรอเอาไปไหนเนี่ย
โยกได้อยู่พี่เราดู
อยากเล่นอิลูเมีย
<laughs>
ลอง
กูเล่นก็ได้
ให้มันโยกมันโยกได้สามเลนนะเว้ย
ได้เลย
อืม
ตัวเคาน์เตอร์
ตลอดคงต้องเล่นข้าง อยากได้ซีซีมากเลย
คิซี่อิลูเมีย เปิดเลยพี่นี่
อีลูดีกว่าพี่ว่าโหด
แต่แล้วแต่
เอามาเลยเอามาเลย อิลูเมียแหละ
ตัวขัดไฮยาเตะ
แล้ว stack ที่ตัวมันสองอันนั้นคืออะไร
มันเหลืออะไรเหลือออฟเลนนะ
ปกติอะไรมันก็ stack ปกติของมันอะแต่ว่ามันแค่ขึ้นหลอดให้ดูเฉย
อ๋อคือแบบแต่ก่อนมันไม่มีหลอดใช่ไหมพี่
ไม่ไม่มัน
แบนออฟมันก็ได้ออฟมันเหลืออะไร
ๆใช่
มันเป็น passive อะไรไม่รู้อ่ะมัน
มี passive ด้วย
skill มันใช้ได้สองรอบอ่ะ
ลิโป้ เอาลิโป้ออกก็ได้
มันเหมือนใช้ได้สองรอบอ่ะ
ลิโป้หรือโอเมน
โป้ดีกว่าพี่โอเมนมันแพ้ไอ้ตัวเลน
โอเคโอเคแต่มีฉีนะฉีสู้ได้นะ
เออผมผมกลัวฉี่มากกว่าว่ะ
เอาไอซีออกก็ได้งั้นเอาเอาที่เอาที่
เอา ด้านฉีปะ
จริงๆอ่ะ
ออฟกว่า
ใช่
อืม
เพราะลิโป้มันก็ยังไม่เท่าไหร่พี่ว่ามันเหมือน สไตล์เดียวกันโอเมน
โป้มันก็
แต่ว่าฉีฉีมันกวนได้เยอะกว่า
ใช่ พวกโอเมนน่ะน่ากลัว
ใช่น่าโอเมนน่ากลัวลิโป้อีก <laughs> เอาจริง
ใช่
แบบมันคือมันจับให้คนอื่นมาฆ่าได้ไงตัวมันฆ่าไม่ได้หรอกแต่ว่ามันเรียกเพื่อนอ่ะ
อืมถ้าถ้าป่ามันเป็นด้วงด้วยอ่ะควรแบนมาก
สองหนึ่งไม่ถือว่าลุม
เราจะหยิบก่อนไงลุง
ไปแล้ว
อืม อืมอืมอืม
แต่ฉี่มันเล่นยาก
มีฟินิกฟินิกฟินิกกับหน้าแบน
ฟินิกส์เหรอ
นิกเอเลนดอร์
แบนแค่ แครี่มันอะ
เอรันดอร์โดนแบนไปแล้ว
เอาฟินิกส์ก็ได้
เออว่ะ พี่ครับ
เฟนิก
มันน่าจะเล่นทอนเนี่ย ไม่ค่อยแอดป่าแล้ว
ใช่มีทอนนะเนี่ยหลุดอยู่
ทอนไม่เท่าไหร่อ่ะ
ตอนนั่งแพ้เราอยู่นะโถมเราโถมเก่งจัด
เดี๋ยวรอดูอ่ะมีแครี่ป่าไม่ก็อาจจะเป็นมาลอดโลมก็ได้ แม่งแบนแอดขนาดนี้นั่น
อืม
แครี่ว่ะ
อืม
เราจะตัดมันไหมทอนทอนก็เราก็เล่นได้นะ
ผมว่าทอนมันไม่ไม่ได้เก่งนะจะอยู่ทีมเราหรือทีมเขาอ่ะ
อะไรนะ
ผมว่าทอนมันไม่ได้เก่งนะ
ทอน ทอนไม่ค่อยมีผลขนาดนั้น บอกว่า
เราจะเอาตัวอะไรดีตอนนี้
ใช่
เปิด
เราตัด
เราคุยกันก็ได้
ต้องตัดหรอก
จะ ยังไงก็ต้องเปิดแครี่แหละ มี
คาเฟ่
ใช่
ไบโอคาเฟ่ทอน บินดิส
แวนไปล่ะไอ้สัตว์ ไม่ได้ขยับเลยนะ
ไบโอป่าเปล่า
ทอนมันยังโยกเข้าป่าโยกไปแครี่ได้คาเฟ่ก็
เอา
ชนะเลนอยู่
จะเอาจะเอาไบโอเปล่าไบโอป่าอะไรเงี้ย เอาโลมาอีกตัวหนึ่ง
เอาไอโอมาก็ได้นะเอามามามาฟิกไว้ก่อนอ่ะเออ ได้นะ
จะ
เพราะมันโยกไปเลนแครี่ได้ด้วยแหละ
ใช่ใช่
ชนะฮายาด้วยไบโอ
มาแล้วลูกผู้ชาย
เลือกอะไรเนี่ยครับคาเฟนี่ของผม
คาเฟ่นี่ป่าว่ะ
อาจจะฮายาก็ได้
เฮ้ย
เอ้าพี่ไม่อกี้ขอเลือกกาแฟไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออใช่
เออ
เอ้า
มันหลงเลย
อ๋อ
เอ้า
ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรปล่อยไปเถอะ ใจ
มันมันแบนอีรันดอร์ครับแปลว่าคงคิดว่า
ชีวิต
มันไม่
เป็น
ก็น่าจะไม่รู้
เอ้ยเอเลนวะ
มันเป็นสิบปี
ที่เอาโอเมนมาเจอด้วย
คาเฟ่ป่า
เนี่ย
อื
ผมว่าไอเลนป่าป่ะพี่
ม
กูแบนแบนแบนตัวป่ามันไปแล้วมันเอาคาเฟ่
คาเฟ่อะไรพี่คาเฟ่ป่า
เราตัวไหนดีตัวท้าย
ลองดูเหรอ
เจ้าไวโอป่าดาเมจ เอเลนล้วงได้ เอาแอดมาก็ได้นะพี่ แอดมัน
ตัวไหนอะนาคอสนะ ยังเหลือ
ขอโอ้โหเล่นยากนะ
ได้อยู่
เออ
โดน
ถ้าเหลือตัวไหนเซฟิต
ฟิตก็เล่นได้
คีล่า
โอ้ damage ขาดเลยนะต้นเกม
กีล่ามาก็ได้พี่ประคอง
แบทแมนเอนโซ
อ่าคีร่าคีร่า
อ่า
แม่ง
คีร่าใช่ปะ
มัน โอ้โหมันไม่ควรเป็นคาเฟ่ โกลบอลอะ โกลบอลมา
ไม่เป็นไรอย่าอย่าซีเรียสมาก
อืมปล่อยให้อะไรอะพี่
เป็นไป damage ต้นเกมเราดูขาดขาดนะ อาจจะไม่จี๊ดจ๊าดมาก
ไปวัด late game ต้นเกมเขาก็ไม่ได้เท่าไหร่
มันก็ต้องการ
ถ้าได้
ฝั่งมันอะต้องการฟาร์มเหมือนกัน
เอาตัวโป๊กมีสองตัวมีอิลูเมียกับไวโออ่ะ
ขึ้นดีกว่า
คีร่าน่าจะเข้าได้อยู่ ถ้าให้คีร่าเข้าพร้อมมาหลอดกับผมอะนะ
มาหลอกคีร่าแม่งโคตรเก่ง
ใช่ผม
มาล็อกคีร่า
ผมว่ามันเล่นได้ แพทหน้าคีร่าโกงมากเลยมั้ง
มีแพทหน้าอีกกันเนี่ย
เออมันเปิดแมปไม่ได้อะแหวนเปิดไม่ได้
ใช่อ่ะที่อะ อะไรวะเนี่ย
แรงด้วย skill แรงขึ้นเยอะ
ตามไม่ทันแล้ว
มาล็อกเฮส เอามากันให้ยเตะโดยตรง ลำมาโดนระเบิดแน่
เอ้าฟิกเกอร์ด้วยนี่หว่า
เจซี่จะดียิงบอเจซี่
<laughs>
เอ้า เฮ้ยเอ้ยเอามาผิดอัน ไม่ลองแฝงมาผิดอันเฉย มาอะไรเนี่ย
ไม่เอาอะไรมา
ไม่เอาค่าคีปมาได้ไงยังไม่รู้เลยเนี่ย อีกอันหนึ่งมันเป็นรีโคฟไงอยากได้แข็งมากกว่า
อุ้ย
หาย
ตายเลยพี่เอาตัวเล็กตัวเล็กพี่ตัวเล็กมันตรงนี้
ลากเล็ก
หายวะ
ได้ได้ได้พี่ได้
เอ้ยถอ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 ย
ผมตายแล้วผมตายแล้ว
เจ็บจัดจัดเอ้ยเฮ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 ้ย
โอ้ยสปีด
เสียสปินนะเมื่อกี้
นี่แหละก็เสียพี่
มันจบล่างนะจบล่างนะเคน
เอเลนเอเลนไปกลางนะ
เฮีย
ไอ้ลงล่างแล้วเอเลน
โอ้โหไม่น่าโดนแน่
หายหมดเลย
อยู่ล่างอยู่ล่างครับ
หายหมดนะระวัง
โซล่างดีกว่า
นี่แหลกอยู่บนครับนี่ไง
เขาฟาร์มบูอยู่
นี่
บนสองบนสองบนสอง
บนยืนคนเดียวได้นะเป็นไวโอเราเล่นล่างกับมันดีกว่า เราต้องรีบทำอ่ะต้นเกม
เอามาเคลียร์กลางมาเคลียร์กลางก่อนมาเคลียร์
โซนรอมันดีกว่าพี่
เฮ้ยคิริโตะมา
มันนี่ปิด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 
ล่างปะล่างปะล่างปะใช่เราเยอะกว่านี่ตอนเนี้ย
มาแล้วรองเท้ามาแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับว่าไง โอ้โหไม่ตายตัวเลยเหรอ ตายตัวเฮ้อะ
ตายตายตาย
สวย สาม ปล่อยกูไปไอ้สัตว์ยุ่งกู
จริงเราเดินกันเหมือนมันเลยก็ได้นะปล่อยไวโอยืนกับฮายาข้างบนเลยเลย
ฮายาเจ็บ ฮายาไม่มีฟิกนะพี่ตอนเนี้ย
อืมเล่นไปเลยเล่นไปเลย
โลปะฮายาโลปะ
หน้ากลับบ้านไปรีแล้วพี่ กลับแล้วกลับแล้วกลับกลับไปรี
ไอ้เหี้ยกลับไปแล้วดีกว่า
ไอ้ตีมี่กับคาเฟ่อยู่ป่าแดง
เขาอยู่เลสนะ ทำไมวิ่งเร็วจังวะ ที่ไรกินนี่นะ
เฮ้ยสปินเสียสปินแล้ว
มันทำมันทำ พอพอพอ
โดนโดน
ฮายาหายพี่ฮายาหายฮายาหาย ฮายาไปกลาง
ผมไปซ้อนอยู่
คาเฟ่แม่งโอ้โหตายเลยว่ะโดนตีทีแรก
วิ่ง
แล้วก่อนนะ
อืม ล่างเยอะล่างเยอะเข้าฟ้าฟ้าสิบวิเกิดอ่ะ มาเอาแดงไปละ
หายหมดแล้วเจ
โอ้โหตีทีแรก หายหมดแบบว่า บนหนึ่งข้างล่างหนึ่งแสดงว่า
อืม
หมามันน่าจะลงล่างนะ
ฟาร์มเลสอยู่
น่าจะมาแท็กล่างไม่ก็กลางอ่ะ
ไปได้ลงนะ เดี๋ยวพี่เดินหาเฮ้ยอยู่ล่างยิงด้วยว่ะล่างสาม
เนี่ยลงล่างจริงเลย มาปิดนะพี่เดี๋ยว
ล่าง
เรามาเรามานะเรามาเยอะนะเอาปะ
ผมรอให้
ไปเลยไปเลย
เอาเอาเอา
มามามา
ไอเอา
อยู่ไหนกันวะ
เชี่ยมันเกาะผมว่ะ
พี่เจ็บผมเอากลางนะพี่ผมเอากลาง
เอาเลย
ฟ้าได้ปะเอ้ยมันเอาไปแล้วนี่หว่า
เอามาแล้วเอามาแล้ว
ได้ได้ได้
คาเฟ่อยู่นี่
ได้ปะได้ปะพี่แทงพี่แทงไปดิ
โอ้โหเฮีย เกือบตาย
แดงมันจะเกิดนะเกิดแล้ว
ใช่มันมันน่าจะไปเอาแดงอยู่ตอนนี้พี่ว่ามันเกิด
ใช่ นี่ไงมันเดินขึ้นไปแล้วเนี่ยโล
ไปไป ยี่สิบวิอันติ
เรามาห้านะเรามาห้านะเรามาห้านะ
มามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
มันแรงจังวะ
ได้ปะได้ปะสตันขัดไว้หน่อย
เฮียติดโล
ผมไล่ลงฮะ
เจ็บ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  บีบบนได้ปะ
ปล่อยเลยเล่นบนเอาป้อมบนเดี๋ยวพี่เอาป้อมบนเอาป้อมบน ผมลงล่างแล้ว
ยิงกดไปเรื่อยหน่อย
กดอยู่พี่กดอยู่มันไม่ได้คลิปเลยสองเวฟแล้ว
ปล่อยเลย
ไม่ไม่รอคลิปเข้าก่อนเจ็ด ฟิกเกอร์ไปแล้วฟิกเกอร์ไปแล้วเอาป้อมป้อม ใจป้อมแล้ว
ฟาร์มอยู่ล่างว่ะ
เออ
ฟาร์มอยู่ตัวล่างเลนล่างตัวเดียวอะ
พี่เฟิร์นครับเดี๋ยวเคลียร์เสร็จนะขึ้นบนเลยก็ได้นะ
ได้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 
ผมไม่ออกตัดเลือดนะ
บนบนสองตัวนะอยู่บนสองตัว
ผมกลับไปดีนะพี่เดี๋ยวผมจะไปล่าง
ออกดิพี่ตัดเลือดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ออก
เฮ้ย
ไอ้ยผมโอ้โหเชี่ยเข้าสวยสวยสวยพี่สวยพี่
ได้นะได้นะ
คลิปหมด
สวยสวย
หมดหมดได้อยู่ได้อยู่
ได้ปะได้ปะสวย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 
ตาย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 
ออกมาก่อนเจ็ดออกมาก่อนพี่แทงอยู่พี่แทงออกมามาไอเจ็ดตายแล้ว ตายปะเฮ้ยไม่ตายโอ้โหเอาดิ
รอดอยู่พี่
ได้เนี่ยอือหือสวยสวยงามครับ
ให้ออกมาตัดคีริโตะใช่ปะ
งามเลย ใช่ที่โดดที่โดด
ใช่ใช่
ได้ได้ได้
มันตัดได้หลายตัวอะพี่
ที่ได้มาเจ็ดต้องกลับอ่ะ
ได้เหรอ
ลองมันมา
อ๋อมันออกดุดร้อยนี่มัน
จริงๆตัดเลือด
โอเค
จริงๆตัดเลือดมันออกมาก็ได้นะแบบถึงมันจะไม่มีตัวรีเลือดอะมันก็ออกมาได้
ใช่ดูเลือดแบบดูเลือดจากไอเทมอ่ะ
ตัวมันซับเพนเยอะอย่างคาเฟ่อย่างเงี้ยมันก็ดูดเลือดแรงนะ
ตัดเลือดเป็นไอเทมสำคัญของ mage ไปแล้วทุกวันนี้
อยากขึ้นแข่งไงกลัวคีริโตะแม่งมาล้วง
ดู
เดี๋ยวออกตัดเลือดมาก่อน
ไม่น่าจะเข้าถึงนะพี่ว่า
เมื่อกี้มันขี่ทีหนึ่งกลัวแล้วเนี่ย มีอันติแล้วนะเอ้าเฮียแบตแบตเตือน แป๊บนึงแป๊บนึงหยิบหยิบที่ชาร์จแบตก่อน หยุดก่อนนะ
โอ้โหหยุดตอนนี้
หายแล้วพี่ผมถอยนะผมถอยนะ
มึงเตรียมตัววิ่งเลยกูมีโดด
ข้างล่าง <laughs> ข้างล่างกำลังจะชาร์จเลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกนะ
มึงเตรียมตัววิ่งเลยกูมีโดด
ไม่คงคอแล้วแบบเอาเลนล่างนะ
ฮัลโหลมาแล้ว
มาก็กดเลย พี่พร้อมหนีละ
มาทำอะไร
อ้าวเชี่ยหยุดตอนไฟเนี่ย
เออหยุดตอนกำลังจะบวกกัน
เออ
รอดนะ
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไม่ยุ่งแล้ว <laughs> สามตัวข้างล่างข้างล่างสามนะ มันเอาบูอยู่ ล่างสามตัวล่างสามตัว
ปิดละปิดล่างได้ไหมถ้าปิดวะสวยพี่
สวย คิริโตะคิริโตะเสียสปินคิริโตะเสียสปิน
ได้ได้
มันน่าจะปล่อย
ปล่อยนะผมดันบนเนี่ยกลางพี่เล่นเล่นกลาง
ไปเอง
โอ้ย
กลาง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  กลางกลาง
หยอกมาเล่นหยอกมาเล่นเปล่ากลางเลย
โซนโซนหลังป้อมอะเราเล่นกลางเนี่ย
โอ้หายาเฮ้ยโคตรรำคาญเลย
ตายด้วย
เอากลางเอากลางเอากลาง โอ้โหเฮ้ยโคตรกัน
มันเอาเยอะจังวะ ปล่อยนะพี่
ต่อต่อต่อ
โอ้จะมีฟิกผมมีแข่งพี่ผมมีแข่ง
เอาได้นะสวย
ลองคุณไอบิดนะ
แล้วระวังฮายานะ
เฮ้ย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 ถอยก่อน
เปิดคลองเลยได้ป่ะพี่
พี่กำลังไปนะ
ผมไปเคลียร์บน
เคลียร์กลางก่อน เดี๋ยวนะ
ผมเคลียร์บน
ไวโอเราก็มาล่างด้วย เดี๋ยวพี่เข้าไปแทง
ได้ตัดเลือดพอดี สวย บูเขายังอยู่
เจตีเช็คหน่อย มันอยู่ตำแหน่งไง
โอ้อยู่บนมันเลย
เนี่ยได้พี่
โอ้ช่วยด้วย
ไม่เล่นได้สองตัว
ไม่มีอันติ
จิมมี่เจ็บ เดี๋ยวเดินค้ำหลังให้เอาจิมมี่ก่อนก็ได้
ส่งกลางหน่อย
โอ้โหมันขี่คอ แตก แต่ขี่คอไปแล้วนะขี่คอไปแล้วนะ ดีแลกการตีไปแล้ว
ลอง
ได้เลยได้
เสียสองอันติมันเสียสองอันติเสียสองอันติ
กลางก็กลางก่อนดีกว่า
อันนี้ปล่อยผม ผมว่าผมแพ้ไม่บ้า
คุมมังกรเลย
คุมมังกรสักคนหนึ่ง
คุมมังกรคุมมังกร
คนสองคน แต่ผมดันกลางให้ก็ได้
มันไม่มีคิริโตะไม่มีอันติคิริโตะไม่มีอันติตีป้อมก่อนเจ
อันเนี้ย
สวยสวยได้ป้อมแล้วข้างล่าง
มันเข้าไป
ทีมี่มาแล้วไอ้ เล่นบนเนี่ยพี่
ผมแปด
ไปมังกรเลยพี่เราได้ไอ้นี่คุมแล้ว
เออเบา
คุมบนกัน
โอ้ยคนทักมา
เฮ้ยเออไม่ไหว
บนได้
โอ้โอ้โอ้เจ็บ
คาเฟ่ล่าง
ต่อการเลยเจเดี๋ยวพี่ค้ำให้
ผมเคลียร์เว็บล่างอยู่นะ
ไป
เดี๋ยวขึ้นกลางนะได้อะแบบได้เลยอะ
ไม่มีอันตินะยี่สิบวิ
บนเล่นได้บนเล่นได้บนเล่นเข้า
คิริโตะยังไม่เกิดสามวิอะ
ตอดบนตอดตอดตอดก็ค่อยตอดไปเรื่อยก็ได้ สวยได้กลางแล้ว มากลางมากลางพี่ได้ได้นะ
โดนเลยโดนเลย
ได้เออได้เลยก็ได้รอบเดียว
เดี๋ยวรอคลิปรอคลิป
โดนเลย โดนก่อน
ก็มาดิครับเหยียบสี่
เอ้ยไม่ต้องผม
ถอยก่อนพี่
โอ้ยเฮียคาเฟ่
ถอยก่อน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 เราได้ป้อมกลางคุมแล้วพี่
โอ้เจ็บจะจัด ไปแล้วเสร็จแล้ว
ผมขอฟ้าได้พี่
อะไรลงได้กลาง
เฮ้ยบูบูช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ย
ได้อยู่เนาะ
ไม่น่าได้
ไอ้เหี้ย หนึ่งแม่งมา
damage damage กระจาย
อะไรครับเนี่ย
เราสามทางแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ระวังนะเจระวังนะมันอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวพี่กำลังขึ้นไป
เพื่อกลางแล้วนะ
โอ้พี่ตั้ม
ลองไปได้ระวังได้ ว่าแล้ว
โทษพี่โทษโทษที่ไม่ที่ไม่สีฟิกพี่ที่ไม่เสียฟิก
เออฟิกใส่มึงอยู่แล้วมึงอยู่คนเดียว
กลางเว็บกลางเข้ายาวเลยนะมันต้องกลับไป
ได้ เดี๋ยว ปาไปสวย เฮ้ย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  อะไรเนี่ย
ไฟได้ไฟนะเลนบนมีสามตัวเองสองตัวเองนะ
ได้นะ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  เอามันก่อน
จบแล้วเนี่ย
เอามันก่อนเอามันก่อน
เดี๋ยวไปรีกันดีกว่า
มันสามเอง
รอได้นะพี่
พี่เมียนติดแล้วนะ
โอ้ยเหี้ย อันตีมันรอกี่วิอะพี่
ห้าวิห้าวิ
ห้าวิผม ห้าวิอิลูเมียเมียนติ
เฮ้ยมันขี่คอพี่แล้ว
โอเคจ้ะ
ส่งไปแล้วตื้ม
โอ้เจ็บจะจัด โดน
บ้าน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 
ไป
สวยค่ะ
จบ สวยงามครับ
โอ้ไปรอบแบบหมด
เฮ้ยแบตใครวะ เฮ้ยลูเมียว่ะเฮ้ย
ตัวมันโกง
โคตรปั่นอะแรงชิบหายเลย ไอ้ปลาสตันสตันแม่งโคตรแรงเลย
เล่นเหมือน
เจอจากเกมเมื่อกี้โห แรงเฮี้ย
ทีนี้หมดแล้วใช่ไหม
ได้นี่หมดแล้ว มีอะไรแล้ววันนี้